โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่เลขที่ 155 ถนนภิรมย์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย ดร.ชาตรี ถาวรรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายประดิษฐ์ ดอนสมจิต รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทั่วไป นางนฤพร ถิตรัศมี รองผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการและงบประมาณ และนางมลิวรรณ ศรีนวล รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารงานบุคคล มาตรฐานส้วมสาธารณะในโรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ การพัฒนาส้วมสาธารณะในโรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ให้ได้มาตรฐาน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรค โรคติดต่อ และเพื่อความพึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครอง คณะครู และผู้เข้าใช้บริการ โดยเน้นการพัฒนาส้วมสาธารณะในโรงเรียน ให้บรรลุ 3 เรื่องคือ สะอาด เพียงพอ ปลอดภัย ให้ได้มาตรฐาน Healthy Accessibility Safety หรือมาตรฐาน HAS นั่นเอง เหตุผลความจำเป็นและข้อมูลเชิงประจักษ์ มาตรฐานส้วมสาธารณะ โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ 1. พื้นผนังเพดานโถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะสะอาดไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีใช้งานได้ ไม่เป็นแหล่งเผยแพร่กระจายของเชื้อโรค 2. น้ำใช้สะอาด เพียงพอและไม่มีลูกน้ำยุงลาย ภาชนะเก็บกักน้ำ ขันตักน้ำ สะอาดอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ ต้องมีน้ำใช้สะอาดที่เพียงพอ และทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม สุขภัณฑ์รวมทั้งภาชนะกักเก็บน้ำและอุปกรณ์สะอาดอยู่ในสภาพดี สังเกตได้จากสภาพภาชนะใส่น้ำและขันตักน้ำ 3. กระดาษชำระเพียงพอต่อการใช้งานตลอดเวลา หรือสายฉีดชำระที่สะอาดอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ 4. มีอ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก สะอาดไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีและใช้งานได้ เพื่อเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมการล้างมือหลังการใช้ส้วม เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค 5. มีสบู่ล้างมือพร้อมให้ใช้บริการตลอดเวลา และเพื่อเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมการล้างมือหลังการใช้ส้วม เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค บริเวณอ่างล้างมือของส้วมโรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์จะมีทั้งสบู่ก้อนและสบู่เหลว มีถังรองรับขยะมูลฝอยที่สะอาด มีฝาปิด อยู่ในสภาพดี ไม่รั่วซึม ตั้งอยู่ในบริเวณอ่างล้างมือ หรือบริเวณใกล้เคียง เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค และไม่ก่อให้เกิดทัศนะอุจาด 7. มีการระบายอากาศที่ดีและไม่มีกลิ่นเหม็น ลดปัญหาความอับชื้นและการเกิดกลิ่น ซึ่งเป็นปัญหาที่พบมากที่สุดของส้วมสาธารณะ แต่โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการเรื่องนี้เป็นอย่างดี 8. สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูล และถังกักเก็บไม่รั่ว ไม่แตก หรือชำรุด มีภูมิทัศน์ที่ดี และช่วยสร้างภาพลักษณ์ของสถานที่ ป้องกันการแพร่เชื้อระบาดของโรคระบบทางเดินอาหารและพยาธิ 9. มีการทำความสะอาด และระบบการควบคุมตรวจตราเป็นประจำ มีการจัดการที่ดี มีผู้รับผิดชอบจัดระบบวิธีการ ความถี่ในการทำความสะอาด เพื่อให้ส้วมสะอาดน่าใช้อยู่เสมอ มีคนดูแลความสะอาดห้องส้วมอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในช่วงที่มีคนใช้มาก 10. จัดให้มีส้วมนั่งราบสำหรับผู้พิการ ผู้สูงวัย หญิงตั้งครรภ์ และผู้เข้ามาใช้บริการ มีความสะดวกและปลอดภัยสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางสุขภาพ 11. ส้วมสาธารณะโรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์พร้อมใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ และเพื่อความสะดวกความจำเป็นและเพียงพอต่อการใช้งาน 12. บริเวณที่ตั้งส้วมต้องไม่อยู่ในที่ลับตาหรือที่เปลี่ยว เพื่อเป็นการลดปัญหาอาชญากรรม และเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้เข้าใช้บริการ 13 โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์มีส้วมตั้งแต่2ห้องขึ้นไป ให้แยกเป็นห้องสำหรับชายหญิง โดยมีป้ายหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจน มีความเป็นสัดส่วนและความปลอดภัยในชีวิต 14 ประตูที่จับเปิดปิด และที่ล็อกด้านใน สะอาดอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ มีความปลอดภัย กลอนประตูอ่างล้างมือภายในห้องส้วม ได้รับการบำรุงซ่อมแซมอยู่เสมอ 15 พื้นห้องส้วมแห้ง เพื่อเป็นการป้องกันการหกล้ม และลดการเจริญเติบโตของเชื้อโรค และปัญหาการเกิดกลิ่นเหม็น ภายในห้องส้วมไม่เปียกเฉอะแฉะ 16 มีแสงสว่างเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ มองเห็นความสะอาดชัดเจน ป้องกันการเกิดปัญหา อุบัติเหตุ และการเกิดอาชญากรรม ส้วมของโรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์จึงมีแสงสว่างที่พอเพียง สรุปการดำเนินงานมาตรฐานส้วมสาธารณะ โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ คือส้วมจะต้องได้รับการดำเนินการให้ถูกหลักสุขาภิบาล ส้วมมีทั้งสุขภัณฑ์ที่สะอาดหมดจด ไม่มีกลิ่นเหม็น มีวัสดุอำนวยความสะดวกไว้ให้บริการ เช่น น้ำสะอาด สบู่ล้างมือ กระดาษชำระเพียงพอ การเก็บกักบำบัดสิ่งปฏิกูล จะต้องมีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ซึ่งส่งผลดีต่อทั้งทางร่างกายและจิตใจของผู้ใช้บริการ มีส้วมเพียงพอแก่จำนวนความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง ครู นักการ แม่บ้าน หรือผู้มาติดต่อประสานงานต่างๆ รวมถึงผู้พิการ ผู้สูงวัย และหญิงมีครรภ์ จะต้องพร้อมใช้งานตลอดเวลา มีการบริการที่ปลอดภัยขณะใช้ส้วม เช่น สถานที่ตั้งส้วมไม่เปลี่ยว และมีการแยกเพศชายหญิงอย่างชัดเจน